On your knee, leave the plane. โดดล่มมาแล้ว เจอญี่ปุ่น อุ๊ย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 มันมาทางไหนวะเนี่ย กูตายปะเนี่ย ลืมกลาง กูเกือบตาย โอ้โห ลงบนหลังคาได้มุ้ย ลงบนหลังคา พี่ลงบนหลังคา น้อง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 พี่ลงบนหลังคา พี่ลงบนหลังคา พี่ลงบนหลังคาฮะ งงดิ งงดิ โอ้ พี่เหลือคนเดียว พี่เหลือคนเดียวแต่ว่าพี่ยังได้อยู่นะ พี่เหลือคนเดียวอะ What the fuck กระสุนจะหมดแล้ว โอ้ Why does hold fire? เฮ้ย ยังก่อน bro ดันละมาดันดอง ตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดานเนยโหกามนะ Come on bro. แล้วไม่มีคนพังอันนี้จริงดิ ไม่มันวิ่งเร็วจังวะน่ะ โอ้เจอรถเด็กแว้นไปดิครับน้องๆ อะไรจะแรงเท่ารถเด็กแว้นผมถามแค่นั้นแหละ กูโดนยิง what the fuck เฮ้ย โดนดีน้องทางเนี้ย เฮ้ย APC Destroy แต่ว่า Engineer กู Destroy เหมือนกัน เจ้า ไปอีกหนึ่งตัวมันมีรถถัง Come on bro. There was a tank. Was a tank เห็นปืนแล้ว Yep. There is a tank. เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ เอ้าประตูปิดเปิดเอง What the fuck วันเดือนปี 4 5 6 โอ้โดนก่อนดีครับน้องไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอพลล่มโอ้โหหลอดปะเนี่ยกู มีรถถัง2คันว่ะ Airborne Airborne in Pacific วันนี้เหมือนเน็ตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะ frame rate ไม่นิ่ง โอ้โหมีเครื่องบินเขาด้วยเล่นเพลินๆเล่นเพลินๆฮะเล่นเพลินๆเมื่อกี้พลล่มเราตัวเดียวเสียวทั้งวงการ รอบนี้เสี่ยวอีกไหม 200 แอนกลางเลย โอเควัสแทง เย็บ mark แล้ว mark แล้ว วิลงในแอ่งว่ะกูตุยไหมเนี่ยโหลงต่ำเกิน กล่องกูอยู่ไหน That was a A3 bro กระตุกจัดโอ้โหพังไปแล้วปะ โดนดิครับโดนดิครับ พลขับก่อนเลย ยังขับได้ก่อนเนี่ย โอ้โห assist เฉย Get in the position bro. Bro, what the heck? Deserve your country in hell bro. No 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 no. เอาระเบิดไป No bro. Reloading. โบกกระบาลอุ้ย เป็นของเราเป็นของเราครับเป็นของเรา สัมผัสได้ว่าเป็นของเรา What the fuck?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 
ประฟาก แล้วจะแย่งกันทำไมเนี่ยทีม โอ้โห กูโดนแล้วเนี่ย โอ้จะแย่งกันทำไมก่อน Engineer เล่นบอได้ เครื่องบินเล่นไม่ได้ คาริออปลองคาริออป ไม่มีแรลลี่เหรอวะ What ทำไมกูเกิดตรงนี้อะเนี่ย โอเค โหลด HE เลย จริงๆเราน่าจะต้องไปอีกเลนหนึ่ง ขอโทษที เพิ่งกินข้าวอิ่มเมื่อกี้ ลมขึ้นเลย What the fuck ใช่ตรงนั้นเหรอวะ Mark หน่อย bro เฮ้ย ไม่ใช่ mark ยันไว้ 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 ข้างล่าง ฉันต้องลุยไปมากกว่านี้ ขอให้ฉันเข้าไปได้ไหม Nice bro one more nice five kill one more bro สวยมันติดเฟอร์8 kill เครื่องบินมาเครื่องบินมา come on bro เครื่องบินมา รู้สึกว่าจะมีรถถังเข้ามาใกล้เราปะ I don't know I don't know holy crap fucking bitch come on nice come on bro เจอของจริง ไปไหนหมดวะ ผมตุยแน่นอน มันโดนยิงจากด้านข้าง Holy shit man ของจริง โดนจริงๆฮะ ได้พอยพอดีไม่เป็นไรคุ้มอยู่คุ้มอยู่ เครื่องบินไหม เครื่องบินสักหน่อย Enemy plane อยู่ไหนวะ Where is the enemy plane? Oh, see it. ได้เวลา turn ซึ่งไม่รู้ว่าจะ turn สู้ได้หรือเปล่า Alright, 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 alright. Flap combat, bro. Yep, flap combat and flap up. Yep. Come on, bro. Come on, fire. สวย สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยทีม And bomb. Trying to bomb, bro. Mark, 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 mark. Aha, see it. It's APC, bro. Fire, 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 fire. Bomb out. Nice, APC Detroit. Come on. สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลย กลับไปเติมระเบิด โอเค แล้วก็หาเป้า โอเค เขาเข้าพอแล้วเราก็ตัดกลางตรงนี้แม่งเลย ได้ไหม ได้อยู่สวย โอเค โดด เราลงในน้ำนี่ไม่ต้องกางร่มก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงมันน่าจะจุก ก็ขอกางร่มสักหน่อย Alright. โอเค โอเค What the fuck ขอเชลแมน มันปรับภาพแบบว่าอัพกราฟิก อัพภาพแสงสีเงาเงาตกกระทบมาใหม่ คือแบบว่า มองคนยากจิตจ้า แล้วนี่ขนาดเซตภาพ low นี่น้ำหูน้ำตาผมก็แตกละ แสบตาเกิน โอเค เราเข้า point ก่อนเลย Oh M1 Carbine bro come on need a ammo block somebody Nope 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 โอ้โห ยัดกูเลยเหรอ เห็นหน้าผมติ่มอยากทิ่มผมเฉย หน้าญี่ปุ่นน่าจะได้ว่ารอบนี้ ใช่ เราลงไปช้าไป เรียบร้อย เฮ้ย ลืมดู โอ้ย เร็ว ช้าไป ช้าไป โอเค ใต้ตีนเรามี1คน ซึ่งมันกำลังวิ่งมา โอ้ ไม่หนึ่ง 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 ตรงนี้เต็มเลย Alright man AT ก่อนเลยฮะ You stay here Stay here Stay here Fucking bitch Fuck โคตรเยอะเปลี่ยนตัวเร็วเปลี่ยนตัวเร็ว No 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 don't do this bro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  อ่า fuck เยอะจัด เฮ้ยพี่เปลี่ยนตัวให้ผมเลย เข้าในบ้านเลยทีม Fucking bitch โอ้โหหมด โอเคมันวนมาอยู่ Nice ให้มันจบแต่เพียงเท่านี้นะครับน้องๆลุย No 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 ข้างนอก M1 What นั่นรถนี่ ไม่ยิงอะไรยิงยัดเลยดิ ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันจะหาปืน ปืนเราเป็น bolt action นะเราก็ต้องทำใจนิดนึงโอ้ยยิงก่อนยิงก่อนตายก่อนได้ไง Fuck Come on bro ผมไม่ตาย One more one more one more reload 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 โอ้โหไม่ตาย Come on bro Come on bro Come on bro โอ้โหระเบิดเป็นดงเลย ไม่มีปืนดีๆหน่อยหรอ แล้วประเด็นคือกูกระตุกอะไรครับเนี่ย โอ้แหลกจัดเลยอะโอ้โหระเบิด ขอยืมหน่อยโอ้โหอลิสกะเหรอ เชี่ย กูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน ปืนแม่งเถื่อนจัดแต่กูยิงไม่โดน ฟัก อะไรวะ Come on bro โอ้ยิงรัวขนาดนี้มันไม่เป็นไร โอเค ลองเอาคาริออกไปลุยอีกทีหนึ่งดิ โอ้ยมันจะเอารถมาจอดขวางอะไรขนาดนี้ อ้าย fuck Yep. ซ้ำไปเพื่อ make sure. That was a Sherman. Holy shit. ABC was destroyed bro. ยิงไม่โดนเลยว่ะ ติดอะไรวะน่ะ What? ทำโดนแล้ว ไม่ระเบิด รถถังเหรอ กูติดอะไรเนี่ย Where the fuck is him? หาไม่เจอ Holy shit man. วันเดือนปี 4 5 6 แตกหนึ่ง วันเดือนปี 4 5 6 ขู่ไม่เป็นไร โอ้โหระเบิดพอดี ใครได้วะเนี่ย ฟาก no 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 don't ออก ไม่ต้องออกไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ fucking bitch อ้า fuck โคตรเยอะเลย AI ขออนุญาตยิง AI ก่อน เอาปืนมานี่ดิ กระสุนหมด ฟากมันรู้ตัวได้ไงวะ บนหลังคาอีกตามเคยครับ มันรู้ตัวได้ไงวะ ไม่น่าติดเล่นเลยแพ้เนี่ย อันยนีลีดเฟล plane มั่ว ได้พอยนี้แต่แพ้ฮะ ต้องมันอยู่ฝั่งนู้นมองผิดทางเดี๋ยว ตรงนั้นสอง ข้างล่างพวกเรา จึ๊กหลังคาเสียบตูด no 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 ใครยิงผมอย่ายิงผมขอร้อง ผมยังเด็กอยู่ เฮ้ยเฮ้ย no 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 ใครยิงอะ รัวขนาดนี้ยังไม่ค่อยจะตาย What? ข้างหน้าเต็มเลย ลงไงวะเนี่ย กูปีนไม่ขึ้นเกม Fucking bitch. Come on bro, one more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 . Stop, stop, stop. Oh, come on man. Come on, come on bro. Fuck. One. ทีมอย่าบังกูดิ สวย เขาเรียกว่า from dead from a bro bro ไม่ยิงไปก่อนเลย ล่วงไปดิ ล่วงไปดิ No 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 โอเค เราลงกันเถอะ เราไปกันเถอะทีม โอ้โห มึงทำอะไรไว้เนี่ย reload ให้พร้อมเลย โอเค reload พร้อมแล้ว ไป Come on bro. Come on bro. อ่า fuck มันคืออะไรวะน่ะเอาฝั่งเราเหรอ ทิ้งเลยละกัน โอเค 7 kill มี APC อยู่ด้วยเหรอ อยู่ตรงไหนวะ มันจบแล้ว 110 kill oh my god oh my god 110 ตาแรก ที่จะลงคลิป เพราะว่าเคยเล่นได้ 100 บวกครั้งหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าลืมอัดคลิปฮะ อันนี้มีคลิปนอนกูได้อัดไหมเนี่ย โอเค กูอัดอยู่ โอเค 110 kill แต้ม 7,000 holy shit man โอเค เราจบ แพ้แต่จบ เฮ้ย เสมอ เสมอเฉย เสมอ หรือว่าเราแพ้วะ โอ้แพ้เลย โอเค ไม่เป็นไร ตึง อันนี้ตึง โอ้ แล้วมี booster 100%ด้วย โอเค 9 ตัวครับ รถถังเครื่องบิน APC 110 คิว 7,200 นี่คือครั้งแรกในประวัติการที่จะได้ลงไปในช่อง 1,000 2,000 1,000 1,800 900 โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกที่แอร์โบรนกูแบกไง มันต้องอย่างนี้ดิวะ ซื้อมาตั้งแพง มันต้องเล่นให้คุ้มหน่อย โอ้โห แต่ฝั่งนี้เถื่อนกว่าน้องๆ ฝั่งนี้เถื่อนกว่า แต่อย่าไปดูเราดูฝั่งเรา <laughs> โอเค มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้มันโคตรมัน 100 บวก 100 คิวบวกครั้งแรก โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย